แบบฝึกหัดในภาพนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีในการเขียนขึ้นมานะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดเขียนแบบเบื้องต้นนะครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการใช้คำสั่ง line นะครับ พิมพ์ L นะครับ แล้วก็ space bar หนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกจุดไหนก็ได้ลงมานะครับ พิมพ์ระยะเท่ากับ 112.5 นะครับ แล้วก็ enter นะครับหรือ space bar ก็ได้ จากนั้นนะครับ ก็จะมี polar ตรงนี้นะครับ ให้เอียงมา 45 องศานะครับ ถ้าหากไม่มีก็กด F10 นะครับ หรือมาดูที่ปุ่มนี้ด้านล่างนะครับ ให้แน่ใจว่ากดอยู่ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกเป็น 45 องศานะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์ระยะเท่ากับ 112.5 นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็กดปุ่ม escape นะครับ เพื่อสิ้นสุดการทำงาน จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนเส้นนี้เป็นแนว center นะครับ แล้วก็เลือกไปให้หมด แล้วก็ผมจะมี layer อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะชื่อ CL นะครับ center line ที่นี่ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นค่า r นะครับ โดยการพิมพ์ f enter นะครับ แล้วก็ r enter นะครับ f คือ fillet r คือ radius จากนั้นลอกค่าตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อทำค่า radius จากจุด A ถึงจุด B ตรงนี้นะครับ จุดปลายเส้น จากนั้นจะเกิด selection object นะครับ แล้วก็คลิก 1 คลิก 2 นะครับ ก็จะได้ค่า r ตรงนี้นะครับ ซึ่งค่า r ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็มาเลื่อนมาดู 112.5 นะครับ จากนั้นกด save ครับ ต่อไปนะครับ ตั้งค่า Object Snap ในการจับวัตถุนะครับ ให้พิมพ์ OS นะครับ Enter จากนั้นนะครับ ก็ดูที่ Entity Snap Tracking นะครับ ตรงนี้ให้check box นะครับ ก็check box Endpoint Center Intersection นะครับ Perpendicular Quadrant Midpoint นะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกดโอเค จากนั้นนะครับให้พิมพ์ L Enter นะครับ คือคำสั่ง line คลิกจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ ระยะนะครับ 225 นะครับ แล้วก็ Enter จากนั้นนะครับ เราใช้คำสั่ง move ครับ โดยการคลิกที่เส้นนะครับ แล้วพิมพ์ M นะครับ คือคำสั่ง move enter จากนั้นเข้าที่ mid point ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วย้ายไปอยู่ที่ end point ของปลายเส้นนะครับที่นี่ ต่อไปนะครับจะ offset เส้นตัวนี้ความหนานะครับเท่ากับ 37 นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง O นะครับ enter และใส่ค่าเท่ากับ 37 enter นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็เลื่อนเมาส์ทางด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ escape นะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ L อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ end point ตรงนี้นะครับ ปิดเส้นนะครับ escape นะครับ แล้วก็ space bar หนึ่งครั้งเรียกคำสั่งสุดท้าย แล้วก็มาที่นี่นะครับ แล้วก็ปิดเส้น แล้วก็ escape ไปนะครับ จากนั้นนะครับใช้ค่าการ offset นะครับอย่างเช่นตำแหน่งนี้นะครับ 88 หาร 2 เท่ากับ 44 นะครับ เราก็พิมพ์ O enter นะครับ เท่ากับ 44 enter นะครับ แล้วคลิกตรงนี้นะครับ ออกมา 2 ด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ pan ครับ โดยการใช้scroll เมาส์กดค้างไว้จะ pan ภาพแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ดึงมา แล้วก็ดึงออกมานะครับ คลิกแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปุ่ม escape ต่อไปก็จะเป็นการ offset ค่าที่ 137 นะครับ ทีนี้ก็ใช้การหารช่วยแล้วกันนะครับ เราก็พิมพ์ O enter นะครับ พิมพ์ 137 แล้วก็ทับ 2 นั่นคือหารนั่นเองนะครับ แล้ว enter จากนั้นพอได้ค่าได้นะครับ ก็คลิกที่เส้น center line นะครับ offset ออกไป นะครับทำซ้ำกับอีกด้านนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ escape นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ใช้คำสั่งแบบ property นะครับ เพื่อเปลี่ยน layer นะครับ พิมพ์ ma enter นะครับ แล้วป้ายเส้นสีขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ ครอบเลยครับตรงนี้นะครับ ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ครอบไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ จากนั้นกดปุ่ม save ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา mirror นะครับ วัตถุที่เป็น flange ตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ โดยที่ผมต้องมีเส้น guideline เป็นตัวช่วยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ mirror ไปก่อนนะครับ mi enter นะครับ จากนั้นครอบไปทั้งหมดแบบนี้ enter นะครับ จากนั้นก็มาที่ mid point ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ จากนั้น ให้ลงมาที่ตั้งฉากตรงนี้นะครับแล้วคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นก็คือถามว่า delete ต้นฉบับหรือเปล่า จะลบไหมก็ไม่ลบนะครับ ตรงนี้ เราจะได้วัตถุ 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะ offset เส้นตัวนี้ออกมา 10 นะครับ พิมพ์ O นะครับ enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ 10 enter นะครับ ตรงนี้ ออกมา 10 นะครับ แบบนี้ โดยที่เส้นตรงนี้นะครับ จะมีระยะเท่ากับ 130 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาพิมพ์ L enter ที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ O นะครับ แล้วก็ 130 หาร 2 enter นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปนะครับก็จะใช้คำสั่ง extend ในการต่อเส้นนะครับ ก็จะพิมพ์ ex นะครับ แล้ว enter จากนั้นคลิกซ้ายที่เส้นนี้นะครับ เพื่อเป็นแกนหลัก จากนั้น enter ครับ แล้วก็ยิงเส้นนี้นะครับ แล้วก็ยิงเส้นนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น escape ทีนี้ไปที่ด้านบนนะครับทำซ้ำเหมือนกันนะครับ เราก็จะพิมพ์ ex แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนี้นะครับ enter แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มายิงข้างล่างด้วยเหมือนกันนะครับ ex enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกเส้นนี้นะครับ แล้วก็ยิงด้านล่างนะครับ โอเค ก็จะได้ครบถ้วนตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง trim นะครับ ต่อไปคำสั่ง trim ก็จะพิมพ์คำว่า tr นะครับหรือพิมพ์ tr แล้วก็ double space bar นะครับ space bar 2ครั้งนั่นเองนะครับ โดยที่ผมจะตัดเส้นนี้ก่อนนะครับ1นะครับ2 3นะครับ แล้วก็4นะครับ จากนั้นนะครับตัดเส้นนี้5นะครับ แล้วก็6นะครับ แล้วก็เส้น นี้นะครับตัดทิ้งไปนะครับ จากนั้นนะครับก็กด escape นะครับ แล้วก็ลบเส้นนี้ไปนะครับ กดคลิกแล้วก็กด delete ด้วยนะครับ หรือจะพิมพ์ e enter ก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็ extend อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพิมพ์ ex enter นะครับ แล้วก็คลิกเส้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกมานะครับโอเคลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นตัดเส้นนี้ทิ้งนะครับ พิมพ์ tr space bar สองครั้งนะครับ ลบทิ้งไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นการใส่ค่า r นะครับ ทีนี้จะเป็นคำสั่ง fillet นะครับ มาเริ่มที่มุมด้านนี้ก่อน ก็จะพิมพ์ f นะครับ enter นะครับคือ fillet จากนั้นค่า r พิมพ์ r enter นะครับ ใส่ค่า r ที่ต้องการ r ตัวแรกคือ r 10นะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าเท่ากับ 10 ลงไปแล้ว enter นะครับ จากนั้นนะครับคลิกนะครับเส้นนี้นะครับและคลิกเส้นนี้นะครับ โอเค จุดที่2 space bar นะครับ คลิกเส้นนี้และคลิกเส้นนี้นะครับ จุดที่3นะครับ enter นะครับ แล้วก็คลิกเส้นนี้และคลิกเส้นนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ 4 เส้นนี้นะครับ โอเคเมื่อได้ครบทุกเส้นแล้วต่อไปก็พิมพ์ค่า r จุดต่อไปนะครับ พิมพ์ f enter นะครับ แล้วก็ r enter นะครับ โดย r จุดต่อไปเนี่ยเท่ากับ r 15นะครับ แล้วก็พิมพ์ 15 enter นะครับ จากนั้นคลิกนะครับตรงนี้ จากนั้น space bar นะครับทำซ้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้น่าจะได้ครบแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม save ครับ ไปนะครับ ก็จะมาใช้ในส่วนของ hatch ตรงนี้นะครับคำสั่ง hatch นะครับ จะใช้พิมพ์ h นะครับ เรียก hatch ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็มีการตั้งค่าส่วนของประเภท hatch ต่างๆที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าสีตรงนี้ผมเอา right มานะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ select color นะครับ ใช้เป็นสีเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นนะครับเลือกที่ add pick internal point นะครับ คลิกไปนะครับ ก็คลิกด้านใน internal ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็สเกลลองใส่สเกลสัก 15 นะครับ แล้วก็ preview ซิโอ้ยังหนาไปนะครับ escape นะครับ จากนั้นก็ลองใส่ไปสัก 100 แล้วกัน preview ซิโอเคนะครับ จากคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งก็จะตอบตกลงนะครับ ต่อไปก็จะมาให้ dimension นะครับสำหรับการให้ dimension นะครับ ก็จะมีเครื่องมือ dimension อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็เราสามารถให้ได้ที่นี่นะครับ ทีนี้มาดูแบบ hotkey แล้วกันนะครับ พิมพ์เอานะครับ ก็จะซูมเข้ามาตรงนี้ก่อน จากนั้นผมจะพิมพ์ DLI นะครับก็คือ dimension linear enter นะครับ จากนั้น snap มาที่ endpoint นะครับ แล้วก็จับ endpoint ตรงนี้คลิกซ้ายดึงขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกซ้ายวาง จากนั้นจุดต่อไปนะครับ ก็ space bar จะเป็นการเรียกคำสั่งสุดท้าย แล้วคลิกนะครับ แล้วก็คลิก endpoint ตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ แต่เลื่อนภาพก็กด scroll เมาส์กดค้างเป็น pan นะครับ จากนั้นนะครับก็ space bar อีกครั้งแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ แบบนี้ คลิกซ้ายแล้ววางนะครับ ทีนี้ในกรณีนี้เป็นภาพตัดนะครับจากเห็นลาย hatch ก็คือเป็น section นะครับ แต่เราต้องการระบุว่าให้เป็น diameter นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คำสั่งของ edit ได้นะครับ โดยการที่พิมพ์ ed นะครับ edit text นะครับ enter แล้วก็คลิกที่ข้อความใน dimension ที่ต้องการจะแก้ไขนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ c นะครับ เปอร์เซ็นต์สองครั้งแล้วก็ c จะเป็นโค้ดของ diameter นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายออกมา escape นะครับ ก็จะได้เป็นสัญลักษณ์ diameter ตามนี้ แล้วก็ทำกับอีก 2 อันที่เหลือครับ จากนั้นนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะใช้เป็น dimension อีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็น align นะครับ ซึ่งจะเกาะกับแนวที่เป็นไม่ใช่แนวดิ่ง หรือแนวที่เป็นแนวนอนนะครับ ก็จะเป็นแนวทะแยงแบบนี้ ก็จะใช้เป็น DAL นะครับ dimension align นะครับ แล้วก็ space bar 2 ครั้งนะครับ ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็เช่นกันกับด้านนี้ครับ space bar space bar อีกครั้งหนึ่งใช้คำสั่งสุดท้ายนะครับ คลิกแล้วก็วางแบบนี้ ในกรณีที่ข้อความเส้นบอกขนาดนั้นเข้าจากชิ้นงานเราก็คลิกนะครับ แล้วก็ดึงข้อความนั้นออกมานะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการผมต้องการตัวนี้คลิกแล้วก็วางนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการบอกค่ารัศมีนะครับ ก็ dimension ก็จะมีตัว radius ที่นี่นะครับ ก็จะคลิกเอาก็ได้ แต่ผมชอบพิมพ์มากกว่านะครับ ผมจะพิมพ์ DAR นะครับ คลิกนะครับ DAR จะเป็นค่าบอกเส้นโค้งนะครับ พิมพ์ DRA นะครับ enter แล้วดึงลงมาครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งดึงออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำซ้ำกับด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้ว space bar ดึงออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดการใช้คำสั่ง fillet R0 เพื่อให้ 2 เส้นนี้ต่อกันนะครับ เราก็พิมพ์ F enter นะครับ สั่ง fillet enter แล้วก็จากนั้นก็ระบุค่าเป็น radius นะครับ พิมพ์ R นะครับ enter แล้วก็ใส่ค่า radius เข้าไปกับ 0 enter นะครับ แล้วก็คลิก 1 คลิก 2 นะครับ ได้เส้นตัดตรงนี้ทีนี้ใช้ dimension linear ก่อน LI นะครับ enter enter 2 ครั้งนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็วาง จากนั้นนะครับ ก็ space bar ครั้งหนึ่งสองครั้งเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาตัวนี้ก็จะติดค่า dimension linear นะครับ แล้วก็ใช้เป็น DAL dimension align นะครับ space bar 2 ครั้งนะครับ คลิกดึงออกมา ทีนี้ก็ให้ดึง dimension ออกมานิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้จะไม่ให้ทับเส้นนะครับ ก็วางตามความเหมาะสมแล้วกันนะ ทีนี้ส่วนต่อมาก็คือการบอกองศานะครับสำหรับการบอกองศานะครับ ก็จะมาที่ dimension นะครับ ก็จะมี angular นะครับที่นี่ ก็คลิกเข้าไปก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับสองจุดนี้ก็จะบอกองศามานะครับ ถ้าหากว่าใครอยากรู้คำสั่งที่เป็นการพิมพ์ก็จะเป็นแดงนะครับ dimension angular นะครับ ตัวนี้ จากนั้นซูมเอาออกมาครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบในส่วนของเขียนแบบพื้นฐานนะครับ ในงานเขียนแบบ 2D CAD ด้วยโปรแกรม ptcad นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ มีอะไรอยากได้อยากให้สอนเพิ่มเติมก็ติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ